น้องชาร์ปก็หลับไปแล้วเราจะได้กินคนเดียวสักที เฮ้ยน้องชาร์ป น้องชาร์ปหลับแล้ว กว่าจะพาหลับได้ ถึงเวลาของเราแล้วสินะ ถึงเวลาแล้วสินะที่เยลลี่ลูกตาทั้ง10แบบที่เราสะสมมาตั้งนานน่ะ น้องชาร์ปก็หลับไปแล้ว เราจะได้กินคนเดียวสักที หอมจังเลยอะ ไม่เอาดีกว่ารอแกะพร้อมกันทีเดียวแล้วก็กินทีเดียวเลยดีกว่า อันนี้หนึ่งอัน เฮ้ยฟินจังเลยได้กินทีเดียว10ลูกแล้วอ่ะ จะกินแล้วนะ แย่แล้วถ้าเราไม่ได้กินตอนนี้เราจะไม่มีโอกาสได้กินอีก น้องสาวพี่ขอโทษนะ น้องสาว พี่โดขอบคุณมากนะถ้าไม่ได้น้องสาวอ่ะพี่โดอาจจะไม่รอดแล้วอ่ะ พี่โดสัญญานะพี่โดจะไม่แอบกินอีกพี่โดจะแบ่งน้องชาร์ปทั้งหมดเลยเข้าใจไหม มาพี่โดแบ่งให้กินนะ อันนี้นะ มีอะไรพี่โดก็จะแบ่งน้องชาร์ปไปนะ
เยอะเลยนะน้องชาร์ปนะนี่นี่นี่กินอีกกินอีกเอา อีกเอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเอาเยอะๆเลย ดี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 